เนี่ยต้มเลยอ่ะอ๋อนั้น
เจ้าดำ
ก็ดึงว่ามองเขา ว่านี่นี่ก็
ไข่เต็มเลยอ่ะ
ผมก็ไม่รอเลยค่ะ
ดีนะก็บีบเลยไม่พบไข่ไม่งั้นงานได้กินไหม
มองไม่ได้แยก
นี่แมงดาไข่ใน
ทำก็ไม่หลานนะไม่
ขายบ้านเราตัวละ30นี่ถ้าวันนี้ได้ขายตัวละ30เลยนะตัวนี้นะเสียดายเราไม่ได้ขายต้อง30 บาทเนาะ เอามาย่างกินเฉยเลย